สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องพิมพ์สติกเกอร์กันนะคะ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์ คืออุปกรณ์สำหรับพิมพ์ลวดลาย ข้อความ หรือรูปภาพลงบนแผ่นสติกเกอร์ กระดาษกาว หรือวัสดุที่สามารถลอกแล้วนำไปติดได้ เพื่อใช้งานในรูปแบบต่างๆ เช่น ฉลากสินค้า โลโก้ บาร์โค้ด ป้ายตกแต่ง หรือสติกเกอร์แฟนซี เราไปดูคลิปสื่อการสาธิตการใช้งานเครื่องพิมพ์สติกเกอร์กันเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้เครื่องปริ้นสติกเกอร์ ภายในร้าน Enter Print กันนะคะ มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง. เปิดเครื่องปริ้นสติกเกอร์และคอมที่ใช้ปริ้น สอง. เช็คไฟล์งานว่ามีขนาดเท่าไหร่ และค่อยนำสติกเกอร์ขึ้นหลังเครื่องปริ้น สาม. และกด clean หัวเครื่องปริ้นสติกเกอร์รอจนกว่าจะ clean เสร็จ ให้กด test สีก่อน ก่อนกด test สีให้เข้าโปรแกรม Print X P Shortcut คือโปรแกรมปริ้นงาน ถ้าไม่เข้าโปรแกรมไว้จะกด test สีไม่ได้ สี่. ให้ rip ไฟล์งานในโปรแกรม Maintop ห้า. ตั้งค่าหน้ากระดาษ เอ สี่ มาแล้วดาวน์โหลดงานมาจากในไลน์คลิกที่งานแล้วดึงงานออกมาใส่ในโปรแกรม เข้าโปรแกรม rip งาน กดไปที่เครื่องมือที่ สาม แถบบนของงาน คลิกเปลี่ยนจากไดรฟ์ D เป็นดาวน์โหลด แล้วเอางานที่ดึงมาใส่ในดาวน์โหลด แล้วกด Open ชิ้นงานก็จะขึ้นมาให้กดที่เครื่องที่มันเป็นลูกศรซ้ายขวา คลิกที่ชิ้นงานและกดที่สี่เหลี่ยมที่อยู่ขวามือสุดในกรอบ คลิกอันบนและล่างเพื่อเคาะชิ้นงานให้อยู่ตรงกรอบงานที่ตั้งไว้ หก. และกดเครื่องมือที่ Print และกด Property และกด Other Set Paper พร้อมกับกดโอเค ให้เปลี่ยนจากดาวน์โหลดเป็น Drive D และบันทึกตัวเลขต่อจากอันเก่าและกด save รองานดาวน์โหลดเสร็จ เจ็ด. จากนั้นให้เข้าโปรแกรม Print กดที่ไฟล์และกดที่ Drive D แต่ถ้ากดแล้วงานไม่ขึ้น ให้กดที่งานอื่นก่อน แล้วค่อยกลับมากดที่ Drive D พองานขึ้นให้หาชื่อไฟล์ที่เราบันทึกไว้ ดับเบิลคลิกที่งาน พองานขึ้นมาแล้วให้ไปที่การตั้งค่า Setting และกด X Margin ตั้งค่าหัวโพสต์ คือการเลือกหัวปริ้นว่าจะปริ้นหัวซ้ายหรือขวา หรือปริ้นทั้งสองหัว ไปที่โหมดปรับให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปด ตั้งค่าทุกอย่างเสร็จให้ไปที่ปริ้นคลิกที่งานหนึ่งครั้ง และกดปริ้นที่มุมซ้ายบน เครื่องก็จะทำงาน รอจนกว่าจะปริ้นเสร็จ แล้วค่อยตัดชิ้นงานออกมาตาก แล้วจึงนำไปไดคัตหรือตัดชิดขอบแบบที่ลูกค้าต้องการ ในวันนี้การแนะนำการใช้งานเครื่องปริ้นสติกเกอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะที่รับชม
ในวันนี้การสาธิตของเราก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสื่อของเรานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ